กัดใส่ตัวนองพอมึงหั่นล่ะ
มันซ่อนมันซ่อนเจ้าของมันซ่อนทับเจ้าของมา
เอ้าโอ้
ข่อยมันบ่กล้ากัด
อืม
แล้วนั่งเอาให้ว่าสิบ่เอาเนื้อนั่นก็ให้จบเจือ
อืม
ให้ก็ได้ลาบอีกตัวนี้ <laughs> เอ้ายังขากินข้าวอยู่เลยวะโอ้กินข้าวแล้วแล้วว่ะเอ้าเฮ็ดให้กินคือเก่า
อืม อืม
นี่ล่ะมาเฮ็ดบุญเด้นี่ ผมนี่เฮ็ดบุญอยู่วัดเฮ็ดบุญอยู่บ้าน มื้ออื่นนี่ไอ้สิได้เข้าไปเบิ่งธาตุพ่อปู่มีกับพ่อใหญ่ไสกับยายบัวเด้นี่จักอยู่ไสล่ะบ่จักจักเทื่อ
ดูเขาทั้งขวามือ
หาอยู่ห่วง
อืม
เขาว่าไอ้เพิ่นให้ไปเฮ็ดบุญนำบรรพบุรุษ
ไม่หน่อย อยู่ทางเสาถาด
เออ แม่ใหญ่น้อยอีก
เสาอั่นทางซ้ายมือเข้าไปไม่ซื้อแล้ว
ของมันใหญ่อยู่ปัจจุโขง
เอาลาบอ่ะ
อืมแล้วก็แกะไปกินไป
ฮ้วย
เอา
ไผสิแก้เฮ็ดใหม่ให้เลาตั่วเฮ็ดใหม่
ไม่แล้ว
เบิ่งอิหยังแล้วนี่ตำเห็ดอิหยังนี่
ทำอะไรแม่มึงเนาะเนาะ
โอ้แกงเห็ดเอ้า
เนาะเผ็ด
หมกปลาแดก
เอ้าอิหยังก็กินไปหั้นละ
หมกแจ่ว
ตามกะเยอผู้เฒ่าเนาะ เอ้า จัดไป
ยัง.